วันศุกร์แล้ว ไม่มาเอาไหว้เอาก่อนกันไหว้เอาก่อนสาธุ อ่ะ ตั้ง100อ่ะทำบุญวันลอยกระทง ลอยความทุกข์ความโศก
ลอยกระทงนี้เริ่มวันใดครับหัวหน้าครับ
ลอยโรคลอยภัยไปกับแม่น้ำคงคาเนาะ เนาะ ค่อยดึงเอาติดไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วไม่มาเอา ค่อยดึงเอา เองว่าวันนี้วันอย่างเอา
วันนี้วันเสาร์แม่หัวหน้าวันนี้ครับ
วันเสาร์ที่เท่าไหร่เอา
วันนี้นี่31แม่นะครับวันนี้ครับ
เดือน
ตุลาคมครับวันนี้ครับ
นะดีละวันนี้เปิ้นฮ้องว่าวันลอยกระทง
วันนี้วันลอยกระทงครับ
วันลอยกระทง
มัน มีกี่วันนะครับเนี่ยวันนี้ครับ
มีกระทงใหญ่กระทงเล็ก
วันนี้ครับ
อ่ะ เอาแค่นี้เนาะ
วันนี้ผมไปตัดวันนี้นะครับวันนี้ผมเอาอยู่
เก็บรักษาไว้ วันหลังค่อยเอา จะเอาไปไว้ก่อนก็ได้เนาะจะได้ไม่ฮ้องเปิ้นวกเวกวกเวก
ครับครับ
เนาะปัดหญ้าแวดบ้านนะ
อ๋อวันนี้วันลอยกระทงครับ ครับ
จะได้รู้ค่าของเงินนะครับ
ครับวันนี้ครับวันนี้วันลอยกระทงวันนี้ครับ
วันลอยกระทง
ก็มีกี่วันนะครับเนี่ย
2 วันมีกระทงใหญ่กระทงเล็กนะอ่ะ
2 วัน วันนี้วันพุธครับ
ครับ แค่นี้เนาะลูกเนาะ
ครับครับ
ไป
ครับ